สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Master Youth Chiangmai รายการที่รวบรวมผลงานและความสามารถของเยาวชนต้นแบบนครเชียงใหม่ กับน้องทับทิม พรศินีจันมูล และตอนนี้เราอยู่กันที่ล้านนาเอ็กโปค่ะ กินดีอยู่ดีชีวิตวิถีใหม่ และตอนนี้น้องทับทิมก็จะมาชมนิทรรศการล้านนา เป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ล้านนาเอ็กโป 2020 นะคะ กินดีอยู่ดีชีวิตวิถีใหม่ ตอนนี้นะคะน้องทับทิมก็จะมารำเชียงใหม่เมืองงามค่ะ จะเป็นยังไงนั้นติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โซน มหกรรมสุดยอดงานอัตลักษณ์ วัฒนธรรมนานาชาติ และกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ เพื่อนๆ คะ ร้านนี้มีให้ชิมด้วยค่ะ เอาอันนี้หนึ่งอันค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ของกิ๋นเมืองลำๆ แล้วนะเจ้า เดี๋ยวไปพบกัน EP หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามรายการ Master Youth Chiangmai ด้วยนะคะ บ๊ายบาย